ล่ะ
ครับผม
ซื้อว่าจังใดโน่ลูกโน่รูปหล่อนี่นี่
ชื่อว่าเทอดศักดิ์ พ่อศรีครับ
โอ้ อืมบักหลาเนี่ยล่ำมาตั้งแต่เท่าใดลูก
แต่อายุ
ล่ำบ่
สิบห้าปีครับ
โอ้สิบห้าปี
เดี๋ยวนี้ก็อายุยี่สิบสี่ปี
บักหลาประจำอันนั้นในวงใดลูกประจำในคณะใด
เรียนเป่าแคน เป่าแคนหมอลำ
บ่
หมอลำนี่
บ่ได้ประจำวงใดเลยครับ มันมาห้องก็ไปครับ
อืมหอกก็ไป ลาบาดที่นี่กะ เฮากะ ท่าน ผู้ติดตามและก็ท่าน นี่ก็ค่อยฟังเบิ่งเด้อ อ่าวัยรุ่นได้นี่สิมาล่ำจังใดเสียงจังใดก็ค่อยรับฟังเขาเบิ่งถ้าว่า พอใส่ใดหรือว่าดีมากก็ขอให้กดติดตามกดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อจ้าเด้อ
มัก มักได้หมอแคนเก่า
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
อ่ะหมอแคนขึ้นมา
อ่าหมอแคน
แค่กำลัง
โอ้ โอ้ยโอ้ยละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องไก่ เอาสู่ใดแฟนใดสั่งคือใดแต่ห่างยา แล้วคิดไปไปมามาผมหมอลำสิปวงบา สิเนสถามันต่ำต่อยแม่นคอย แล้วกาผสมคมในนาไอ โอ้ โอ้ยละนา ละนา อันนี้ละสถา เราเอาพื้นนี้ท่านใดกะลำมาหลายแล้วหลายแนวจนสีแหลกเรื่องไม่ไม่แปลกแปลกพิสดารนออ่านผลมาจนหล่อนทุกนิทาน ผู้จังหนึ่งมากเรื่องลำพื้นบ้านนิทานไม่พวมหิตหลายอาจารย์ได้ทวนขีดแข้งปาสันขันธา นิทานเก่าเดิมดาเรื่องผู้ลู่นางอัวสีจำปาเทากำเท้าตักแตนโมคำหรือกำผาไก่แก้วสีทนเท้าขัตนา เรื่องเก่าๆมีคติลึกล้ำแต่แฟนบ่สนใจเรื่องลิงทองสินใส กระต่ายคำนอเห็นอม นิทานพาปอลมศาสดาลง ใส่สุริวงศ์นกกระจอกหานิทานมาออกวิทยุแต่ละครั้งจนหัว หน้าปวดกระมอง ในเรื่องนี้ฟังไปเบิ่งเด้อพี่น้องรับรองว่าบ่ผิดหวัง บทผมขังอยู่ในสวง กวงละเมอจนวินมาอ่าง ละหมอเธอสักน้ำมา อภิวันธนาน้อมโยธิตาขอลาก่อนคอยฟังต่อบทก่อนขนาดน้ำบอกซื้อแล้ว ติดตามเรื่อง ต่อนิทานหวานเลิงเลิง สอนแค้นมวนมวนหมอแค้น เออ ครับขอบคุณครับ